สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า นะคะ อันนี้ก็จะมาถึงในส่วนของช่วง Pick Cards of the Day นะคะ กับคำถามที่ว่าความรักเป็นอย่างไรนะคะ ความรักช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ กติกาเหมือนเดิมนะคะ ก็คือแบ่งเป็น สิบ กอง สิบ ใบนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่เอ้ยเห็นอะไรไม่ชัดหรืออะไรไงนะคะ ก็นับเลขหนึ่งถึงสิบในใจก็ได้นะคะ แล้วก็นึกเอาว่าเอ้ยตัวเองชอบใบไหนชอบเลขไหนนะคะ แล้วก็โดยส่วนตัวก็คือรับดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีนอกจากดูไพ่ก็มีดวงดาวแบบตะวันตก แล้วก็ดูลายมือร่วมด้วยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ตรงนี้ โอเค ขออีกครั้งหนึ่งจริงๆจะพูดว่าแล้วก็มีโคชชิ่งด้วย โดยเฉพาะความรักเนี่ยจะถนัดมากนะคะ ก็ยังไงก็ติดต่อมาได้นะคะ ความรักช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ นี่เป็นใบที่หนึ่ง ใบที่สอง สาม ผิดสินะ <laughs> เอาใหม่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขยับนิดนึงค่ะความรักช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ จริงๆเวลาที่ฝากคำถามเอาไว้ ถ้าแบบถามคำถามที่แบบเปลี่ยนเปลี่ยนไปเนี่ยค่ะ อาจารย์ก็จะทำให้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าจะทำเป็น playlist ของคำถามเอาไว้ มันคำถามเดิมก็จะแบบมีอยู่แล้วทำนองนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ขออนุญาตขยับนิดนึงนะคะ อ่ะ ตรงนี้ถ้าเห็นไม่ชัดอะไรยังไงก็ต้องบอกว่านึกคำถาม นึกตัวเลขก็ได้นะคะ เลขหนึ่งถึงเลขสิบนะคะ ก็ถ้าใครชอบไปไหน ชอบตัวเลขไหนก็เอาเลขนั้นนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ความรักในช่วงเวลานี้นะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใบที่หนึ่งใบนี้เขาบอกว่า you deserve love นะคะ you are lovable นะคะ ก็คือเพราะว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนน่ารักอะ น่าทะนุถนอมเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นคุณสมควรที่จะได้รับความรักที่ดีนะคะ ฉันเข้าใจว่าช่วงเวลานี้ถ้าถามในเรื่องความรักก็คงจะแบบเฮ้ยคนรักเอาใจดูแลเป็นอย่างดี เพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครเลือกใบที่สองนะคะ ตรงนี้ let go of control issue นะคะ allow this situation to unfold naturally นะคะ เขาพูดประมาณว่าให้พยายามปล่อยวางนะคะ บางเรื่องบางประเด็นนะคะ ที่มันยังค้างคาอยู่ในใจคุณนะคะ บางทีเนี่ยเหมือนบางบางสิ่งบางอย่างคุณยึดติดอ่ะ คุณจะแค้น คุณจะแบบรู้สึกว่าเหมือนกับสมมุติว่าถ้าคู่ของคุณเคยทำผิดพลาดไป คุณก็จะพยายามนึกถึงแต่เรื่องนั้นอยู่เรื่อยๆนะคะ จริงๆมันไม่ดีเนาะ จริงๆควรจะต้องปล่อยวาง หรือควรจะต้องปล่อยเขาไปอย่างเงี้ย น่าจะเหมาะกว่า มันจะเหมาะกับเขาเรียกว่าอะไรอะทำให้สุขภาพจิตคุณดีขึ้นอะนะคะ ถ้าคุณคุณคิดแล้วกันว่า ถ้าคุณไม่ปล่อยวาง คุณก็ต้องปล่อยเขาไปแบบนี้นะคะ เออ อันไหนจะเอาอันไหน แล้วก็ใบที่สามนะคะ New love นะคะ A new person has stirred your romantic feelings นะคะ ก็เข้าใจว่าน่าจะมีโอกาสได้เจอใครใหม่ๆเข้ามา เราเห็นแล้วรู้สึกแบบตื่นเต้นใจสั่นตรงนี้เลยนะ ก็เป็นไปได้อะลองดูแล้วกัน มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะ นี่มีมอบแบบดอกไม้ดอกกุหลาบแดงด้วยเห็นหรือเปล่าเอ่ย มืดหน่อยเนาะ ก็มีโอกาสได้เจอใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วใบที่สี่นะคะ ความรักเป็นอย่างไร ตรงนี้ Getting to know each other นะคะ As you reveal your innermost self to each other, your bond deepens คือเขาบอกว่ามันเป็นจังหวะเวลาในการทำความเข้าใจกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ จริงๆคู่รักหรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องทะเลาะกันเหมือนบ้างนะ ไม่ใช่แบบตามใจไปหมด ถ้าเป็นการตามใจไม่ทะเลาะเลยเนี่ย บางทีจะมองว่าเหมือนกับถ้าไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็เป็นไปได้ยาก มันต้องเหมือนเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดอะแล้วก็จะได้รู้ว่า เอ้ย จริงๆแล้ว โอเค มันมีอะไรที่ไม่เข้าใจกัน แล้วก็เป็นการปรับ เป็นการจูนกัน ไม่ใช่เป็นการแบบตามใจไปอย่างเดียว เราจะตามใจได้แค่ไหน นึกออกไหม ตรงนี้มันเป็นลักษณะเหมือนการได้แบบเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เขาบอกว่าถ้าคุณแบบปอกเปลือกแบบเปลือยแบบว่า ไม่ใช่เปลือยร่างนะ เปลือยร่างเนี่ยว่าอีกที แต่ว่าเป็นลักษณะของการเหมือนกับว่าเหมือนกับบอกให้รู้ว่าแจ้งให้ทราบหรือว่าแสดงความเป็นตัวคุณจริงๆออกมาเนี่ยนะคะทำให้เขาแบบได้รู้ได้เห็นนะคะ มันจะทำให้ต่างคนเนี่ยต่างแบบ your bond deepens ก็คือเหมือนกับความสัมพันธ์มันสานมันผูกกันได้มากขึ้นทำนองนี้นะคะ แล้วใบที่ห้านะคะ Keep an open mind นะคะ Your soulmate may differ from your usual type and expectations นะคะ เขาบอกว่าก็คือต้องแบบ open mind เปิดใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ความรักคู่รัก soulmate นะคะของคุณเนี่ยบางทีอาจจะแตกต่างจากคนที่คุณคาดหมายเอาไว้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าในส่วนของความรักในช่วงเวลานี้ต้องเปิดใจนะคะ ใบที่ หก นะคะ Codependency addictions are affecting your romantic life นะคะ ก็คือการติดอะไรบางอย่างนะ จะเป็นการที่ส่งผลกระทบให้กับความสัมพันธ์ของคุณ บางคนติดความหวานติดความโรแมนติก โดยเฉพาะฝ่ายหญิงนะคะ หรือว่าใครที่มีดาวศุกร์อยู่ในเนปจูนเยอะๆทำนองนี้นะ ต้องบอกว่า จะค่อนข้างจินตนาการเยอะนะคะ ยกตัวอย่างเคยเล่าให้ฟังแล้วมั้งว่าถ้าแบบเอ้ยเขาส่งมาแค่บอกว่าคิดถึงอย่างเงี้ย เออเราก็จะแบบจินตนาการเพ้อฝันไปไกลจริงๆคิดถึงเนี่ยมันเหมือนเป็นการบอกว่าสวัสดีนะคะของใครบางคน เพราะฉะนั้นเฮ้ยอย่าอย่าได้คิดมากนะคะ แล้วก็อย่าไปคิดอะไรมาก เหมือนกับ codependency เหมือนไปติดอะไรบางอย่าง เหมือนอะต้องโทรมาเวลานี้เธอหายไปไหนเธอไม่รายงานตัวเงี้ยต้องบอกก่อนเฮ้ยบางทีเราต้องอย่าติดอะไรตรงนั้นนะ ถ้าทำได้นะคะ แล้วก็ใบที่ เจ็ด นะคะ ตรงนี้ trust นะคะ This situation is calling for you to have faith นะคะ faith เนี่ยแปลว่าความเชื่อ trust เนี่ยแปลว่าความศรัทธานะคะ เขาบอกว่าความความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ บางทีคุณจะต้องแบบเหมือนกับมีความเชื่อนะคะ ตามพี่ตูนบอดี้สแลมนะคะ ก็บอกว่าเฮ้ย ถ้ามันใช่คือมันใช่ ต่อให้คุณแบบอยู่ห่างไกลกันแค่ไหน ถ้าคุณใช่ ถ้าเขาใช่ มันไม่ต้องพยายามนะคะ เล่าให้ฟังนะ มีคนเล่าให้ฟังแจงฟังเร็วๆนี้นะคะ บอกว่าเขาไปดูงานที่ญี่ปุ่น เขาเป็นอเมริกัน แล้วผู้หญิงเป็นญี่ปุ่น อาจจะอาจจะเป็นเกาหลีนะคะ เกาหลีมากกว่าไม่ใช่ญี่ปุ่น คือต่างคนเนี่ยต่างพูดภาษาของกันและกันไม่ได้ ผู้หญิงพูดอังกฤษไม่ได้ ผู้ชายพูดเกาหลีไม่ได้ เวลาจะไปเดทกันต้องมีล่ามตรงกลาง แต่สุดท้ายคือต่างคนต่างแบบ เฮ้ย โอเค แต่งงานกัน สรุปจบคือแต่งงาน ประเด็นก็คือว่ามันเหมือนกับมันจะมี flow อะไปของมันอะเพราะฉะนั้นคุณอย่าแบบ เฮ้ย ถ้าใครที่ทำให้คุณดูดวงเรื่องความรักเยอะๆเนี่ย จะบอกไว้ว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ใช่ไหมนะอันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะ แล้วก็ใบที่แปดนะคะ Healing family issues นะคะ you your love life benefits as you forgive your parents นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันบางทีมันมีปม คนเราทุกคนมีปมนะ คุณเป็นตัวคุณทุกวันนี้เนี่ย มันมาจากเมื่อวาน เมื่อวาน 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 ก็คือย้อนกลับไป อาจจะมีผลมั้งแต่เด็ก อาจจะตอนนี้คุณร้องไห้เด็กไม่มีใครเข้ามากอดก็ได้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกแบบเหมือนกับระแวงคนตลอดเวลานะคะ มันมีที่มาทั้งนั้นนะคะ อันนี้เป็นทรายเป็นวิทยาศาสตร์นะคะ ทีนี้ เขาบอกว่า ถ้าคุณมีโอกาสได้ไปให้อภัยหรือว่า เหมือนกับ เหมือนยกโทษนะคะ คือเหมือนกับบางทีปมในใจคุณอ่ะมันมาจากปัญหาครอบครัวนะคะ ถ้าคุณกลับไปให้อภัยหรือว่าไปรักครอบครัวรักคุณพ่อคุณแม่มากๆเนี่ย บางทีความคิดคุณจะเปลี่ยนนะคะ ก็ได้เหมือนกัน ตอนแจงอกหักเยอะๆ ตอนนั้นนะ ก็มีช่วงแบบนึงฝัน แต่เป็น <laughs> สงสัยแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ฝันไง ฝันแบบทุกคนตายหมดเลยนะคะ พ่อแม่ตอนนั้นฝันนะ ฝันว่าเฮ้ยไม่มีใครเหลืออยู่นะคะ แล้วผู้ชายที่ทิ้งเราไป มันก็ไม่กลับมาแบบดูแลเรา อ้าวไม่เห็นเหมือนกับที่เราบอกเราไว้นะคะ แล้วก็ครั้งที่สองฝันสองวันติดกัน ฝันครั้งที่สองฝันว่าตัวเอง ตื่นมาในโรงพยาบาลบ้า ตัวเองเป็นบ้า แต่ว่า ผู้ชายที่แบบเฮ้ยบอกว่าจะชอบดูแลเราเนี่ยหายไป ที่คนที่ดูแลคือพ่อแม่ เพราะฉะนั้นก็เลย อ๋อโอเค ได้สติ <laughs> ก็เลยได้สติจากการฝันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะบอกว่าจริงๆอะ รักตัวเอง รักคนในครอบครัว รักคนที่เขารักคุณเยอะๆนะคะ แล้วก็ใบที่เก้านะคะ ตรงนี้ retreat นะคะ it's time to disconnect from the world นะคะ บางทีความรักในช่วงเวลานี้เนี่ย บางทีบางคนเนี่ยอาจจะ เหมือนเขาบอกว่ามันถึงเวลาที่ต้องตัดขาดอะจากโลกอะ โดยเฉพาะนะอะไรรู้ไหมพวกโซเชียลมีเดียเนี่ยตัวดี Facebook Facebook เนี่ยบางทีเห็นแล้วเฮ้ยคู่นั้นคู่นี้ไปเที่ยวกันอิจฉาจริงๆคุณไม่ต้องดูมากก็ได้นะคะไม่ต้องรู้มากมันก็ทำให้คุณแบบชีวิตดีขึ้นมากนะจริงๆพยายามไม่ใช้โซเชียลเยอะๆก็จะดีเหมือนกันนะคะเหมือนกับเป็นช่วงเป็นช่วงเวลาของคุณในการที่คุณจะตัดขาดจากเหมือนกับ โลกอะนะคะบางทีลองแบบปิดสัญญาณโทรศัพท์ปิดเครื่องบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคะเออมันจะดูซิว่ามันยังไงจะอยู่ได้ไหมจะโอเคขึ้นไหมแล้วก็ใบที่สิบนะคะ wedding นะคะใบนี้ก็ลองดูซิใครมีโอกาส this situation involves marriage นะคะก็คือเขาบอกว่าสถานการณ์ตรงนี้นะคะมันเชื่อมโยงกับการแต่งงานนำพาไปถึงการแต่งงานเพราะฉะนั้นก็เข้าใจว่าได้ไพ่ดีนะคะจะไม่พูดมาก <laughs> ก็มีโอกาสอ่ะมันทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะขอบคุณทุกท่านมากนะคะใครชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ให้แจงได้แล้วก็ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมาได้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ